วันนี้ Mytek มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็น แดค Amp ตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่า Liberty แดค ทู เขาว่ากันว่าตัวเล็กแต่สเปคเทพ แต่ว่ามันจะเทพยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองคุยกันกับคุณกิตนะครับ สวัสดีครับคุณกิตครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้มาเป็นคำถามเกี่ยวกับตัว Mytek Liberty แดค ทู สักหน่อยนะครับ
ครับ
อยากจะทราบถึงตัวดีไซเนอร์ของเขาที่ชื่อมิฮาวจูเลวิชใช่ไหมครับ
อืม ใช่
อยากให้คุณกิตพูดถึง มิฮาวนิดนึงว่า เขาเป็นใครแล้วก็เขามีความเก่งกาจยังไงนะครับ
ครับผมอ่ามิฮาวนะครับก็จะเป็นอ่าชาวโปแลนด์ที่ตอนนี้ก็อยู่ในนิวยอร์กเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ Mytek เนี่ยจะถูกออกแบบในนิวยอร์กโดยเป็นหลัก
ครับผม
ตัวมิฮาวเนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับการพัฒนา ดี เอส ดี มาตั้งแต่เริ่มแรกละ
อืมครับ
ตั้งแต่สมัยที่ Sony เริ่มพัฒนาแล้วก็ดันมาตรฐาน ดี เอส ดี ออกมา
ครับ
เพื่อที่จะแบบว่ามาใช้งานในการตลาดซึ่งนั่นก็เป็นตั้งแต่สมัยพูดถึงก็ เอส เอ ซี ดี เนาะซี
อืมครับ
เอส ดีหกสิบสี่แรกๆตอนนั้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เขารู้ว่าเจ้าไอ้ แดค ที่จะต้องมาถอดรหัส ดี เอส ดี เนี่ยทำยังไงบ้าง
อืม
เพราะ แดค มันไม่ใช่แค่ว่าเอาสัญญาณ ดี เอส ดี เข้าแล้ว แดค ก็ถอดออกมาเป็นสัญญาณอนาล็อกเลย
อืม
มันไม่ใช่
ครับ
มันมีการประมวลผลข้างใน
ครับผม
มันมีการต้องเรียนรู้ว่าไอ้สัญญาณ ดี เอส ดี หกสิบสี่ ก่อนละกันที่วิ่งด้วยความถี่ สองจุดแปด เมกะเฮิรตซ์เนี่ย
อืม
เอาไปทำยังไงที่จะได้สัญญาณอนาล็อกได้ดีที่สุด
ครับ
เราจะต้องตัดไอ้ความถี่ไอ้ สองจุดแปด เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ที่เป็นการ sample ดิจิตอลเนี่ยออกไปแล้วให้เหลือแต่สัญญาณที่มัน
อืม
pure ๆที่อยู่ในข้อมูลที่เราได้รับรู้รับทราบกันมา
อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความได้เปรียบของทางด้าน Mytek อย่างหนึ่งที่รู้เรื่องโครงสร้างทั่วไปมากกว่า
ครับ อืม
โดยเฉพาะถ้าเราคิดว่าสมัยนี้เรามีชิป แดค ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไปต่อออกมาเดี๋ยวก็มีเสียงละ
อืม
ก็ไม่ผิดหรอก <laughs> มีเสียง
อืม
แต่ไอ้มีเสียงให้สมบูรณ์แบบได้เนี่ยโดยที่รู้โครงสร้างข้างในว่าเขามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ยาก
อืม อืมครับ
นะครับผมมันก็เลยทำให้ Mytek เนี่ยเกิดความโดดเด่นขึ้นมาในวงการ
อืมครับ
เพราะว่าคนที่ฟังเสียงขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าเออมัน ครบถ้วน
อืม
มี Transient Impact Speed ดี
อืมครับ
โดยเฉพาะ ดี เอส ดี เนี่ยบางคนไปฟัง แดค บางยี่ห้อที่ ใช้คำว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการถอดรหัส
ครับ
ก็จะบ่นว่า เอ๊ะแต่หู ดี เอส ดี มันกัดหูมันแยงมันนั่นนี่นู่น
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเขาก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยถูกจริตกัน
ครับ
แต่ถ้าได้ลองมาฟัง
อืม
Mytek ปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่า โอ้โห
อืม
ดี เอส ดี ที่ทำออกแบบมาถอดรหัสได้ถูกต้องจริงๆเนี่ย
อืม
มันดียังไง รายละเอียดมันดี มันพริ้ว ไอ้ความกัดหรือบาดแหลมหูไปเนี่ย
อืม
มันเรียกว่า
ครับ
ไม่เห็นอย่างที่เขาบอกกัน
อืมคือคือถ้าเรียกว่าพูดถึง ดี เอส ดี เนี่ย Mytek นี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆเลย
ต้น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 ๆเลยครับ
นะครับ เห็นตัวชิป แดค ที่ถอดรหัสเนี่ย
ครับ
ก็เป็น อี เอส เอส เก้าศูนย์สามแปด ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่ใน แดค ทุกระดับราคาเลยแหละตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
นี้ก็เลยอยากให้คุณกิตอธิบายนิดนึงว่า เมื่อมันมาอยู่กับ Mytek เนี่ย ทางวิศวกรเนี่ยเขามีเทคนิคเข้าอะไรที่เขาทำให้มันมีความพิเศษขึ้นมานะครับนิดนึง
ครับผมโดยปกติทั่วไปเราพูดถึง แดค เนี่ยคนมักจะนึกถึงแต่หัวใจหลักก็คือการถอดจากดิจิตอลเป็นอนาล็อก
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะถึงภาค แดค ได้เนี่ยมันมีอีกหลายองค์ประกอบ
อืม
อย่างง่ายๆ เช่น ภาค เอส พี ดิบ ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวรับสัญญาณมาจากไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ทางผ่าน coax หรือจากทีวีสาย optical พวกนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการรับสัญญาณ เอส พี ดิบ ซึ่งเป็นสัญญาณ biphase เนี่ยมาแปลงมาถอดรหัส
อืม อืม
ให้เป็นรหัสดิจิตอลก่อน
ครับ
ใช่ไหมมันก็จะมีตัว digital receiver ที่อยู่ข้างในนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งการที่จะเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องการ impedance matching ระหว่างการส่งสัญญาณเข้ามาที่ขั้ว การที่เข้าสู่ชิปนี้เพื่อถอดรหัส แล้วก็ส่งไปต่อภาค แดค
ครับ
หรือแม้แต่ก่อนระหว่างภาคเนี่ยมันก็จะมีตัวอื่นเช่น digital filter หรือภาคอะไรต่างๆ เพราะว่ามันต้องมีการควบคุมหลายอย่าง
ครับ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าไอ้สัญญาณชิ้นเนี้ยเป็นสัญญาณอะไร
อืม
พี ซี เอ็ม ดี เอสดี
อ่า ครับผม
ใช่ไหมหรือมี เอ็ม เค ห้อยด้วยไหม
ครับ
ความถี่สูงสุดไปเท่าไหร่
ครับผม
ใช่ไหมครับ พวกนี้มันจะต้องรู้ก่อนมันถึงจะทำงานทุกอย่างแล้วส่งข้อมูลมาให้แต่เพื่อทำให้การถอดรหัสมันถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงส่วนพวกนี้แหละที่มีการเล็กๆน้อยๆ แต่มันถูกประกอบรวมๆขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นสิ่งที่ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ มันเลยทำให้ เป็นสิ่งที่ Mytek เนี่ยก็เลยมีความพิเศษกว่าคนขึ้นมา เพราะว่าหัวหน้าวิศวกรคุณมีฮานเขารู้ว่า
อืม
อะไรคืออะไรต้องถอดมาไงเท่าไหร่แล้ว
อืม อืม
นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เลยเรียกว่า เป็นตัวที่สเปคก็ เกิน
อ่า
เกินตัวชาวบ้านชาวช่อง
ครับผม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ยิ่งมีภาคจ่ายไฟแบบ linear ที่เป็น toroidal ขนาดใหญ่เกิน
ครับ ครับ
สเปคแบบโห สิบสองจุดห้า แอมป์ก็ หกสิบ วัตต์อย่างเงี้ย
คือ over spec ไปเยอะ เลยนะ
over spec แสดงว่ากำลังสำรองและการจัดการให้ไฟนิ่งเนี่ยเขาคุมอยู่แน่นอน นะครับผมซึ่งเป็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นส่วนเสริมทั้งหมดทำให้เจ้าชิป อี เอส เอส
ครับ
เก้าศูนย์สามแปด เนี่ยแสดงศักยภาพได้เต็มที่
อืม
ซึ่งตัวชิปเนี่ยตัวสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถมี signal to noise ratio ได้แบบเยอะกว่าลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี ซึ่งมันหมายความว่ามันมันจะเงียบมากและสงัด
อืม ครับ
มีรายละเอียดที่ดี ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ภาคจ่ายไฟที่ไม่ดีที่มี
ครับ
noise เข้ามาปนเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี เนี่ยก็ไม่มีความหมาย
อืม
เพราะมันถูกภาคอื่นๆเข้าไปรบกวนจนหมด
อืม
นะครับผม
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเมื่อถอดรหัสสัญญาณจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีภาคที่เป็นภาคอนาล็อก amp ตรงนึง
ครับ
ซึ่งก็มีผลที่ เรียกว่าไม่แพ้กับชิป DAC อยู่เหมือนกัน
อืมอืม
ตรงนี้คุณมีฮาวเขาบอกมาว่าเออเขามีการจูน harmonic ที่อยู่ในภาคนี้ให้เท่ากันทั้ง
อืม
odd และ even harmonic
อืม
มันเลยทำให้ได้สัญญาณเสียงที่ ครบ
อืม
ชัดเจนละเอียดแล้วก็พลิ้วเนียนกว่ารุ่นเดิมกูค่อนข้างจะหลายคุ้มครับ
อืม คือเรียกว่ามีการใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้นะครับในทุกภาคส่วน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ต้องก็เรียกว่าต้องมีความเข้าใจ กันด้วยนะฮะอ่าการเล่น
ใช่
ดี เอส ดี กับ เอ็ม คิว เอ เนี่ย มันประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นก็คือสามารถเล่น ดี เอส ดี เนี่ยได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก นะครับ
อืม
โดยที่หน้าเครื่องของเจ้า Liberty แด ซี เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณไฟรหัสต่างๆที่ บอกว่าตอนนี้เล่นได้ถึงรหัสเท่าไหร่ซึ่งจะดูจากหน้าเครื่องเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันสามารถจะเล่นได้ถึงตัวนี้สองไฟพร้อมกันปุ๊บ
อืม
อาร์ดี
อ่า
ดี สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตัวที่เป็นสัญญาณ พี ซี เอ็ม เนี่ยถอดได้ถึง สามร้อยแปดสิบสี่
อืม
หรือ ดี เอ็กซ์ ดี แล้วอันนี้คือตัวสูงละ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นตัวมันเองเนี่ยก็ยังสามารถถอดรหัสได้
อืม
ยี่สิบสี่ บิต
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังฮอตมากๆตอนนี้คือ เอ็ม คิว เอ
ครับผม
นะครับผมซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นพวกตัว full decoder เลยก็คือสามารถถอดรหัสได้เต็มที่
ครับ อืม
เจ้า เอ็ม คิว เอ เนี่ยคนก็จะนึกว่าเอ๊ะมันได้แค่การเล่นสตรีมมิ่งหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้น
ครับอืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าเราก็ได้มีการลองที่เอา ซี ดี เอ็ม คิว เอ
อ่า
ใส่ลงในเครื่องเล่นตอนนี้ผมใช้ อาร์ ซี เอส ห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ลากสาย เอส พี ดี ออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง Coax หรือ Toslink
ครับ
มันมีสัญญาณ เอ็ม คิว เอ ออกมาด้วยไอ้ แดก เนี่ยมันจับได้แล้วมันถอดรหัสออกให้ด้วย
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าใช้ประสิทธิภาพเต็มสัญญาณฟังก์ชันในการทำงานเลยทีเดียว
ก็คือตอนเนี้ยเรียกว่าครอบคลุมทุก
ครับ
format
ใช่ครับผม
แล้วก็สเปคเนี่ยก็คือสูงสุดที่มีตอนเนี้ยก็คือถอดได้หมด
ตอนนี้ก็ถอดได้หมดเอาจริงๆผมว่าถ้าเป็นไฟล์ native ตอนนี้ไฟล์ native ดี เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง ที่เกินสเปคตัวนี้ผมว่าเห็นอยู่ค่ายเดียวคือยาลุง
อืม ก็เรียกว่ามีน้อยแหละแทบจะ
โอ้มีอยู่ชิ้นเดียว
เออครับผม
นอกนั้นก็จะเป็นไฟล์ที่ up sampling กันขึ้นมาเองหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็
ครับ
อาจจะทำให้ความสามารถหรือเสียงไฟล์นั้นเต็มๆจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ถูกได้ใช้งานออกมา
อืม
เพราะเป็นไฟล์ที่ over sampling ขึ้นมาจากไฟล์เก่า
สังเกตว่า Mytek เนี่ย เขาจะมี Product ที่เป็น Power Amp
ๆอือฮึ
ออกมาคู่กับตัว แดก ของเขาด้วยเนี่ยแทบทุกอนุกรมเลยทีนี้ก็เลยมีความถามว่าเจ้าตัว
เด็ดใช่ใช่ ใช่
Mytek อ่า Liberty แด ซี ทู เนี่ย สามารถใช้เป็น Preamp ไปต่อ Power Amp ได้ไหมครับ
คำตอบก็คือได้ครับเพราะเนื่องจากตัว volume เนี่ยเป็นตัว volume ที่ไม่ใช่ของแถมใช้คำพูดนี้ <laughs> เพราะว่า
อืม
ความละเอียดของตัว volume เนี่ยครับค่อนข้างข้างสูงเราเห็นไฟเนี่ยไม่ใช่จำนวน step นะครับ มันจะค่อยๆไล่ไล่ไล่ขึ้นไปมันทำให้ได้ละเอียด
ครับ อืม
แล้วว่าที่เราเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แบบกระโดด เราจะไม่มีความรู้สึกที่แบบคล้ายๆว่าเอ้ยดังเกินไปหนึ่งแก๊กเบาเกินไปหนึ่งแก๊กเพราะว่าอันนั้นคือความละเอียดมันน้อยจะเป็นพวก step volume ธรรมดา
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะครับแต่ตรงนี้คือเป็นการตัวสั่งการของชิปที่ เรียกว่ามันถูก integrate เข้าไปข้างในเรียบร้อยหมดละมันก็เลยทำให้ว่ามันได้หลาย step มากนะครับผม
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีเฟิร์มแวร์ที่เข้ามาช่วยจัดการเรื่องการหมุน volume นี้ให้ดีขึ้นไปอีก
อืม อืม
นะครับตอนนี้ Mytek ก็กำลังทำอยู่เพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า output ของมันเนี่ยมีความแรงพอไหมกับการขับ power amp ได้คำตอบคือใช่
อืม
ความแรงที่เรียกว่าพอเพียงอยู่แล้ว ถ้าใครเป็นแฟนๆ Mytek เนี่ยจะรู้ว่าแต่ละตัวของ Mytek เนี่ยสัญญาณ output ที่ออกมาเนี่ยมีความแรงที่พอจะขับ
ครับ
power amp ได้เลย เจ้า Liberty แด็ค ทู ตัวนี้นะครับผมก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็จะเป็นล็อตที่สอง
ครับผม ครับ
นะครับ ตอนแรกล็อตแรกจะมีอยู่อ่า สี่หมื่นห้าพัน บาท
อืม
นะครับผมก็ เรียกว่าจำหน่ายไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ก็สำหรับ แด็ค ตัวนี้เนี่ยมีคนเอาไปลองใช้ลองฟังเยอะ
ครับ
ทุกคนก็กลับมาว้าวหมด เพราะว่า
อ่า
เกินราคาค่าตัวไปจริงๆต่อให้เป็นราคาที่ปรับใหม่แล้วเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็โดยคุณภาพแล้วเนี่ย แด็ค ที่ถ้าราคาใกล้ๆเคียงกันหรือแพงกว่านิดหน่อยเนี่ย
ครับ
มีนาวครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมก็ยังมีภาคขับหูฟังตัวนี้ครับ ซึ่งภาคขับหูฟังเนี่ยก็มีกระแสสูง ขับได้ถึง หกร้อย มิลลิวัตต์
อืม
ซึ่งสำหรับหูฟังเนี่ยถือว่าหูเปิดกันหูแตกกันเลยทีเดียว
อ๋อก็เรียกว่า
แล้วก็
เป็นเดสก์ท็อปที่ไว้ตั้งโต๊ะที่ใครใช้หูฟังเนี่ย ก็น่าจะต้องมาลองฟังอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ต้องมี
ต้องมีเลย
ผมว่าต้องมีนะ
เรียกว่าต้องมีเลยดีกว่า
ในราคาเนี้ยที่มีทั้ง แดก ทั้งแอมแล้วก็มีหูฟังเนี่ย
ครับ
เรียกว่าแบบเป็นตัวที่เกินความคาดหมายไปเยอะมาก
อืม
อ่า มี user มีลูกค้าท่านหนึ่งก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ว่าทำให้เขาแบบรู้สึกว้าวมากแบบว่านึกถึงตัวแอมหูฟังที่ราคาเป็นแสนเลยทีเดียวก็มี
อืม
ครับผมก็เป็นการแชร์จาก user ครับ
ครับผม